สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ RIDER ROBINHOOD นะครับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมนะครับ นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับอ่า RIDER นะครับโรบินฮูด คนใหม่นะครับทุกๆคนนะครับผม นะครับ การกดงานโรบินฮูดเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะขยันและอดทนนะครับ หรือเปล่า นะครับ การกดงานโรบินฮูดเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะขยันและอดทนนะครับ หรือเปล่า หรือ นะมาแล้วครับ หรือเปล่าแล้วก็ โทรศัพท์แรงหรือเปล่านะครับ ผมนิ้วไวหรือเปล่านะครับผมนะ ก็กดไม่ยากนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ